การพนันเป็นอบายมุขที่จะนำไปสู่ความเสื่อมของชีวิตนะคะ แต่คนจำนวนไม่น้อยที่ยังหลงไหลอยู่กับมันแบบไม่ลืมหูลืมตา นั่นก็เป็นเป็นเพราะความโลภที่มากเกินเหตุ ไม่อยากลงแรงกระทำอะไรมาก ชอบลงทุนน้อย แต่ได้กำไรแบบมากๆ แต่ในขณะเดียวกัน ความเสี่ยงก็ตามมามากด้วยเช่นกัน คนที่เล่นการพนันส่วนใหญ่จึงมักจะเสีย มากกว่าได้ ซ้ำร้ายบางคนต้องกู้หนี้ยืมสิน บางคนต้องกลายเป็นคนลักขโมย เป็นคนขี้โกหก หลอกลวงตามมา ในที่สุดชีวิตก็จมอยู่กับวังวนของความทุกข์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กรณีต่อไปนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ทำให้เห็นอำนาจของกฎแห่งกรรมที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมา เรื่องมีอยู่ว่า มีชายคนหนึ่ง ชื่อสิทธิกร เป็นคนกรุงเทพนะคะ ฐานะครอบครัวของสิทธิกรเนี่ยนับว่าดีพอสมควรเลยล่ะ มีกินมีใช้ ไม่เคยอด ไม่เคยอยาก ไม่อดไม่อยาก แต่ก็เป็นธรรมดาของคนทั่วไป ที่มักจะไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่ตนเองมีอยู่ เป็นอยู่ จึงดิ้นรน ขวนขวาย ไขว่คว้าหาสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา สิทธิกรเนี่ย ก็เป็นเพียงอีกคนหนึ่งที่มีลักษณะเช่นเดียวกันนี้ การอยากร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นก็ถือเป็นเรื่องปกติของปุถุชนคนธรรมดาอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่า วิธีการแสวงหาให้ได้สิ่งที่ตนต้องการนั้นน่ะ มันควรอยู่แต่ในทางที่ถูกต้องดีงามเท่านั้น หากเราแสวงหาวิธีการที่มันไม่ถูกต้องไม่ดีไม่งามแทนเนี่ย แทนที่เราจะได้อาจจะเสีย มากกว่าด้วยซ้ำนะคะ หรือแม้กระทั่งได้มาแล้วก็ต้องทุกข์ใจ ในภายหลัง สิทธิกรเนี่ยมีเงินอยู่หลายแสนบาทเชียว แต่สิทธิกรก็ไม่พอใจกับความเป็นอยู่ของตัวเอง เขาต้องการจะมีเงินมากขึ้น จึงคิดหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองร่ำรวยกว่าเดิม สิทธิกรได้ไปปรึกษากับหลายคนว่าจะลงทุนอะไร จึงจะได้กำไรมากที่สุด แต่ สุดท้ายสิทธิกรก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะลงทุนอะไร อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนของสิทธิกรคนหนึ่งนะ ชื่อว่าสมหมาย บังเอิญได้มาเจอกัน สมหมายนั้นเป็นนักพนันตัวยงอยู่ด้วย แล้วนะ เมื่อได้พบเจอกับสิทธิกรจึงชักชวนสิทธิกรไปเล่นการพนันกับเขา โดยอ้างถึงความเป็นไปได้ที่จะได้กำไรมากที่สุด ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรสูง เพราะเชื่อว่าตัวเองมีความเชี่ยวชาญในการพนัน และการพนันนั้นจะสามารถทำให้เงินที่มีอยู่ ไม่กี่แสนบาทนั้นน่ะ กลายเป็นเงินหลายล้านขึ้นมาในทันที พอสิทธิกรได้ยินเช่นนั้นสิคะ ดวงตาจึงลุกโพลงขึ้นมาทันที ไฟแห่งความโลภที่มีอยู่ในจิตใจได้ลุกโหมขึ้นมาอย่างหนัก เมื่อความโลภมาบดบังดวงตาเรา ปัญญาก็ย่อมไม่เกิดขึ้น สิทธิกรไม่เคยคิดถึงผลเสียที่จะตามมา แต่ประการใดเลย คิดเพียงแต่ว่าในเวลานั้น หลังจากนี้ในเวลาไม่นาน ตนเองจะต้องร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอน สมหมายก็ได้พาสิทธิกรไปที่บ่อนการพนัน และแนะนำวิธีการเล่นต่างๆ ตอนแรกเขาก็ไม่กล้าเล่นอะไรมาก แค่ลองดูนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ซึ่งก็มีได้บ้างเสียบ้างเป็นธรรมดา แต่ว่าเมื่อเล่นไปเล่นมา สิทธิกร ก็เริ่มจะมีความมั่นใจมากขึ้น มากขึ้นและใจใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ สิทธิกร เล่นการพนันอย่างนั้นต่อเนื่องเรื่อยมา แน่นอนจนกระทั่งติดและกลายเป็นนิสัย วันไหนสิทธิกรไม่ได้เข้าบ่อนการพนันจะรู้สึกอึดอัดขึ้นมาทันที นิสัยนักพนันเนี่ย นักพนันเนี่ย นิสัยนักพนันเนี่ย เป็นกรรมที่เขาสร้างขึ้นมาเอง เป็นการสั่งสมอุปนิสัยที่ไม่ดีให้กับตัวเอง แต่เขาไม่เคยรู้สึกเลยว่า สิ่งเหล่านั้นน่ะ มันไม่ดีอย่างไร เพราะมันทำให้เขาได้เงินมาอย่างง่ายดาย พอสิทธิกรเริ่มหน้ามืดตามัวอยู่กับการพนันแล้วนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ใจกล้าได้ทั้งนั้น ไม่นาน ไม่นานเขาก็เสียการพนันจนหมดตัว จึงไปหยิบยืมเงินจากเพื่อนมาอีกสองแสน เพื่อที่จะกลับมาเอาทุนคืนให้ได้ที่เสียไป แต่ก็เหมือนบาปซ้ำกรรมซัดที่ยิ่งอยากจะได้มาก ก็ยิ่งเสียมาก พอทุนคืนไม่ได้นะคะ ก็ต้องดิ้นรนแสวงหามาให้ได้ เขาจึงเอาโฉนดบ้านไปจำนอง เพื่อเอาเงินมาเล่นการพนัน แต่สุดท้าย เขาก็หมดตัว ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลยอยู่ในมือเนี่ยแม้แต่บาทเดียว เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก เช่นนี้ความเครียดก็เกิดขึ้น เมื่อกลับถึงบ้าน สิทธิกรก็ทะเลาะกับภรรยา ซึ่งในที่สุดทั้งสองก็ต้องแยกทางกัน และบ้านก็ถูกยึดไป สิทธิกรจึงกลายเป็นคนที่ไม่มีบ้านอยู่ จะไปพึ่งพาเพื่อนคนไหนก็ไม่ได้ ชีวิตของเขาในช่วงนี้จึงดำมืดไม่เห็นทางออก ต้องเผชิญกับปัญหามากมาย หนี้เพื่อนก็ยังใช้ไม่หมด ข้าว แม้แต่ข้าวก็ยังไม่มีจะกิน ครอบครัวที่เคยอยู่กันอย่างอบอุ่นก็ตกอยู่ในสภาพบ้านแตกสาแหรกขาด เมื่อความวุ่นวายเข้ามาในชีวิต จิตใจก็ไม่สงบ การแก้ปัญหาจึงเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้น เขาคิดวางแผนเลยนะ ที่จะไปปล้นร้านทองหลายครั้งต่อหลายครั้ง แต่ยังไม่กล้า ได้แต่พยายามคิดหาวิธีทางต่างๆ ที่จะทำให้ได้เงินเนี่ยมาอย่างง่ายดาย แต่เมื่อเขาไม่เคยสั่งสมกรรมดีไว้ ความคิดชั่วต่างๆก็เข้ามาในสมองทันที นั่นก็คือเขาต้องขโมยเงิน เพราะไม่มีทางอื่นที่จะได้เงินง่ายและรวดเร็วอย่างนี้อีกแล้ว สิทธิกรวางแผนที่จะขโมยเงินในบ้านหลังหนึ่งที่ดูแล้ว น่าจะร่ำรวย เมื่อสบโอกาสเหมาะที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ เขาก็ได้แอบลงมืองัดบ้านและขโมยข้าวของเงินทองมากมาย แต่เหมือนว่าโชคจะไม่ได้เข้าข้าง เพราะขณะที่เขากำลังย่องออกมาจากบ้านนั้น บังเอิญเจ้าของบ้านกลับมาเห็นพอดี จึงคว้าไม้ไล่ตีพร้อมกับตะโกนให้คนช่วยจับขโมยด้วย สิทธิกรถูกรุมจับและถูกเจ้าของบ้านทุบตีแบบไม่ยั้ง เพราะความโกรธที่ถูกขโมยทรัพย์สิน สิทธิกรได้แต่ร้องขอชีวิตและใช้แขนรับท่อนไม้ที่กำลังกระหน่ำลงมาอย่างหนัก จนกระทั่งแขนของเขาหัก เจ้าของบ้านตีจนหมดแรงจึงเลิก และก็จับสิทธิกรส่งตำรวจ สิทธิกรได้พบกับความทุกข์อีกครั้งเมื่อเขาต้องตกอยู่ในสภาพที่บาดเจ็บ แขนหักและติดคุก แต่ก็นับว่าโชคดีที่เขายังไม่ตาย ในระหว่างที่อยู่ในคุกเขามีโอกาสได้ฟังธรรม จากอนุศาสตราจารย์บ้าง จากพระที่เข้าไปแสดงธรรมในคุกบ้าง ทำให้เขาได้สติกลับคืนมา พร้อมกับระลึกถึงกรรมต่างๆที่เขาได้เคยกระทำไว้ ซึ่งทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาได้รับทั้งหมดนั้น ล้วนแต่เป็นกรรมที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเขาเองทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวล หากเขาไม่โลภจนเกินเหตุ ชีวิตก็คงไม่ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่มีมากจนเกินไป มักจะหมด มักจะมาบดบังปัญญาของเรา ไม่ให้มองเห็นความผิดชอบชั่วดีทั้งหลาย หากเรารู้จักวิธีที่จะควบคุมกิเลสเหล่านั้นให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอดี ก็จะไม่ทำให้ชีวิตของเราเดือดร้อน หรือว่าหากจะให้ดี ก็ต้องพยายามกำจัดมันให้น้อยลง จนกระทั่งกิเลสเหล่านี้ไม่เหลืออยู่เลย แต่สำหรับคนธรรมดาสามัญทั่วไปแล้ว การจะกระทำได้อย่างนั้นเป็นสิ่งที่ยาก ยากยิ่ง เพียงควบคุม ไม่ให้ความโลภ ความโกรธ ความหลงพวกนี้ มากเกินไปก็เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมากแล้วนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตัวอย่างนิทานเรื่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย